ผลการดำเนินงานกองทุนรวมตราสารทุน ณ สิ้นเดือนสิงหาคม 2564 พิจารณาจากอัตราผลตอบแทนต้นปีถึงวันล่าสุด Year to date และอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี และ 5 ปี กองทุนรวมตราสารทุนทั้งหมดที่จดทะเบียน และยังดำเนินการอยู่ ณ สิ้นเดือนสิงหาคม 2564 จำนวน 1,116 กองทุน มีอัตราผลตอบแทนต้นปีถึงวันล่าสุดอยู่ระหว่าง ลบ 27.34% ถึง 44.21% ทั้งนี้มีจำนวน 840 กองทุนที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์ 10 อันดับแรกของกองทุนรวมตราสารทุนที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์จะมีอัตราผลตอบแทนอยู่ระหว่าง 38.32% ถึง 44.21% ได้แก่ อันดับที่ 10 กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้น Mid Small Cap อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 38.32% อันดับที่ 9 กองทุนเปิด MFC Mid Small Cap อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 40.83% อันดับที่ 8 กองทุนเปิด MFC International 10 อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 41.73% อันดับที่ 7 กองทุนเปิด Talis Mid Small Cap หุ้นทุน อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 42.01% อันดับที่ 6 กองทุนเปิด MFC Mid Small Cap หุ้นระยะยาว MF อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 42.55% อันดับที่ 5 กองทุนเปิด MFC Mid Small Cap หุ้นระยะยาว อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 42.55% อันดับที่ 4 กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้นระยะยาวไทย Small Mid Cap ปันผล อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 43.29% อันดับที่ 3 กองทุนเปิด Principal เวียดนาม Equity ชนิดผู้ลงทุนสถาบัน อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 43.33% อันดับที่ 2 กองทุนเปิด Principal เวียดนาม Equity ชนิดสะสมมูลค่า อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 43.33% อันดับที่ 1 กองทุนเปิดกรุงศรีไทย Small Mid Cap Equity อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 44.21% ทั้งนี้หากเราพิจารณาถึง 10 อันดับแรกของกองทุนรวมตราสารทุนที่มีอัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีมากกว่าศูนย์และมีอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 3 ปี และ 5 ปีมากกว่าศูนย์ได้แก่ อันดับที่ 10 กองทุนเปิดธนชาติ Small Medium Cap อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 30.92% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 4.37% ต่อปี อันดับที่ 9 กองทุนเปิดกรุงศรียุโรป Equity อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 31.9% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 12.56% ต่อปี อันดับที่ 8 กองทุนเปิด K Mid Small Cap หุ้นทุน อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 32.93% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 6.53% ต่อปี อันดับที่ 7 กองทุนเปิด Aberdeen American Growth Smaller Company Fund อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 32.98% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 12.38% ต่อปี อันดับที่ 6 กองทุนเปิด K Mid Small Cap หุ้นทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 33.52% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 7.7% ต่อปี อันดับที่ 5 กองทุนเปิด KWI India Equity FIF ปันผล อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 34.24% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 10.83% ต่อปี อันดับที่ 4 กองทุนเปิด KWI India Equity FIF อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 34.31% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 10.85% ต่อปี อันดับที่ 3 กองทุนเปิดกรุงไทยหุ้น Mid Small Cap อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 38.32% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 8.35% ต่อปี อันดับที่ 2 กองทุนเปิด MFC Mid Small Cap อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 40.83% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 12.66% ต่อปี อันดับที่ 1 กองทุนเปิดกรุงศรีไทย Small Mid Cap Equity อัตราผลตอบแทนตั้งแต่ต้นปีอยู่ที่ 44.21% ในขณะที่อัตราผลตอบแทนย้อนหลัง 5 ปีอยู่ที่ 3.39% ต่อปี ข้อมูลที่นำเสนอดังกล่าวข้างต้นนี้ รวบรวมข้อมูลมาจากผลการดำเนินงานรายกองทุนที่นำเสนอในเว็บไซต์ของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนณสิ้นเดือนที่ผ่านมา เฉพาะอัตราผลตอบแทนของช่วงเวลาตั้งแต่ 1 ปีเท่านั้นที่จะแสดงเป็นอัตราผลตอบแทนต่อปี ทั้งนี้ผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนมิได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนให้ถี่ถ้วน เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุน และเก็บไว้เป็นข้อมูลเพื่อใช้อ้างอิงในอนาคต อย่างไรก็ตาม ก่อนตัดสินใจซื้อหน่วยลงทุน ผู้สนใจลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนที่เป็นข้อมูลล่าสุดก่อนทุกครั้ง ข้อมูลที่นำเสนอทั้งหมดในวิดีโอนี้ บริษัทได้จัดทำและรวบรวมขึ้นด้วยความสุจริต และพยายามจัดทำขึ้นบนพื้นฐานของแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เพื่อให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่บริษัทและผู้บริหารรวมถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ของบริษัทมิอาจรับประกันความถูกต้อง ครบถ้วน หรือความน่าเชื่อถือของข้อมูลดังกล่าวได้ ดังนั้น หากผู้ลงทุนจะใช้ข้อมูลที่นำเสนอในวิดีโอนี้ เพื่อการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้ลงทุนควรใช้ด้วยความรอบคอบ หรือใช้ข้อมูลจากแหล่งอื่น ๆ ประกอบการพิจารณาด้วย และตรวจสอบความถูกต้องและครบถ้วนของข้อมูลด้วยตนเองเสมอ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ